วันนี้คุณหนูอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะครับ คงเพราะใกล้เข้าเรียนใหม่นั่นสิครับ
หุบปากน่า ฉันไม่ได้อารมณ์ดีสักหน่อย
ฮ่าฮ่า แต่โรงเรียนใหม่คงมีเพื่อนดี ๆ เยอะเลยนะครับ ผมไปแอบสืบประวัติมาแล้ว วางใจได้เลยครับ
เพื่อนดี ๆ งั้นเหรอ
น้องรถ เฮ้ย อ๊ะ นายฟื้นแล้ว
นะนายเป็นใคร
อะจ้อย จะเจ็บ คือว่าฉันคือ
อย่าเข้ามา แม่ช่วยด้วย
ดะเดี๋ยว คือฉัน
ช่วยด้วย เจ้านี่จะทำร้ายฉัน แม่
ห้านาทีต่อมา
อ๋อ นายก็คือไอ้เวรที่ตัดหน้ารถฉันนี่เอง
ขอโทษ ให้ตายเหอะ อีกแค่ อีแค่เศษเงินสิบบาทถึงกับเอาชีวิตมาทิ้ง โง่กว่านี้มีอีกไหม ขอโทษนะ วันหลังฉันจะระวังให้มากกว่านี้
เออแล้วไง ยังไงตอนนี้ฉันก็เจ็บตัวไปแล้ว
ชักเริ่มหงุดหงิดกับหมอนี่แล้วแฮะ เพราะงั้นเรื่องค่าเสียหายกับค่ารักษาพยาบาลจ่ายไหวเหรอ เอ๊ะ
แค่รถคันนั้นพัง ที่พังไปก็สิบล้านแล้ว
สิบล้าน บะ แบบนั้นฉันจ่ายไม่ไหวหรอก
ก็รู้อยู่แล้วล่ะนะ
ทำไงดีล่ะเรา
เฮ้ย จะร้องไห้เหรอนั่น ก็แค่เงินสิบล้านเอง เออ แต่มันสำหรับหมอนั่น มันคงเยอะสินะ
จริง ๆ ฉันก็ไม่ได้อยากให้รับผิดชอบอะไรแท้ ๆ แต่ทำหน้ารู้สึกผิดขนาดนั้น ฉันชักสนใจซะแล้วสิ ฮิ
มุมมองตัวโกง
อยากจะรับผิดชอบเรื่องที่เกิดขึ้นจริง ๆ เหรอ อยากสิ ฉันรู้สึกผิดจริง ๆ แล้ว
แล้ว
ตอนนี้นายเรียนอยู่ชั้นไหนล่ะ ว้าย มะ ม. สี่ กำลังจะขึ้น ม. ห้า
เออเหรอ ว่าแต่นายตกใจอะไรละนั่น
ละ แล้วนายถามทำไม
พอดีฉันคิดข้อเสนอดี ๆ ให้นายได้น่ะ
มะ ไม่กล้าอะ จะให้บอกพ่อแม่ว่าฉันทำคนเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องจ่ายค่าเสียหายสิบล้าน มีหวังช็อกตายทั้งคู่ แฮ่ ๆ สิบล้านมันก็แค่เศษเงิน มากกว่านี้พ่อก็ให้ได้ ยังไงก็แก่แล้ว จะไปขายไตใช้หนี้ แบบนี้คงมีแต่จะต้อง
ฉันให้ ฉันจะให้นายสองทางเลือก ทางเลือกใดทางเลือกหนึ่ง ฉันจะให้ไม่เอาเรื่อง โอเค
แล้วไอ้ทางที่ว่ามันคืออะไรล่ะ
ทางแรกก็คือ นายแค่จ่ายเงินค่าเสียหายเป็นทั้งหมดสิบล้านบาท สิบล้านบาทเท่านั้น ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ฉันว่าข้ามไปอีกทางเหอะ อีกทาง
ทางก็คือ ไปเรียนที่โรงเรียนชายล้วนวิทยาคมกับฉัน
โรงเรียนชายล้วนเนี่ยนะ แค่ใช้ชีวิตอยู่กับโรงเรียนรัฐปกติก็จะบ้าตายอยู่แล้ว นักเรียนพรุ่งนี้มีตรวจสุขภาพนะ เอ่อ แย่แล้ว โอ๊ย เมนมา ไม่เข้าใจความคิดของพวกคนรวย ชิบหายเลยเว้ย หมอนั่นเป็นพวกไม่มีเพื่อนรึไง ทำไมต้องให้เรียนกับหมอนั่นด้วย ไปสมัครโรงเรียนโรงเรียนชายล้วนวิทยาคม จริงสิ ถ้าใช้โอกาสนี้ปลอมเอกสารซะเอง ยังไงก็ต้องมีการตรวจสอบเอกสารสินะ หลังจากนั้นฉันก็จะโป๊ะแตก แล้วก็ได้กลับไปใช้ชีวิตแบบผู้หญิง แผนอันชั่วร้ายไปสิ้น
บายซิ
เอาล่ะ สู่เส้นทางการเป็นผู้หญิงเว้ย วันต่อมา
ตัดสินใจได้ดีนี่ งั้นก็เอาเอกสารมาให้ฉัน
อานี่ รีบรีบเช็ครีบรีบโป๊ะแตกสักที อย่าลาขาดชีวิตแบบนี้เต็มทนแล้ว เอกสารปลอมทั้งหมด
อ่ะ เมฆจัดการด้วย
ครับคุณหนู ฮัลโหล สวัสดีครับ โรงเรียนชายล้วนวิทยาคมใช่ไหมครับ ผมคนใช้ของคุณหนูวีรวัฒน์ ปัจจรักษ์โลคิน ลูกชายสกุล ปัจจรักษ์โรคิน และเป็นหลานผู้อำนวยการโรงเรียนชายล้วนวิทยาคมครับ คุณหนูต้องการสมัครเรียนพร้อมเพื่อนอีกคนนึง เอกสารทางเราจะเอาไปให้ภายในวันนี้ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ต้องเป็นห่วงครับ ทางเราจะจ่ายเต็มที่ตามที่คุณต้องการ ขอความกรุณาด้วยนะครับ รับทราบค่ะ เรียบร้อยครับคุณหนู วันเปิดเทอมสามารถไปที่โรงเรียนได้เลยครับ
อืมอืมดีมาก
เดี๋ยว ง่ายไปไหมอะ ละแล้วไม่เช็คเอกสารฉันหน่อยหรือไง
ฮะ นายคิดว่าฉันเป็นใคร เรื่องแบบเนี้ยดีดนิ้วครั้งเดียวก็ทำได้แล้ว เป๊ะ
แต่นายก็ควรเช็คเอกสารสักหน่อยนะ จะเป็นว่าเจอกันวันเปิดเรียนแล้วกัน
ส่วนเรื่องเสื้อผ้ากับอุปกรณ์การเรียนฉันจะให้เมฆส่งไปให้นะ โอเค
แผนพังไม่เป็นท่า
ฉันชื่อเว เววีรพัฒน์แล้วนายล่ะ แถมยังต้อง
แถมยังต้องซซีน ฉันชื่อซีน ก็บอกแล้วว่าฉันแอบโกรธพระเจ้าที่ทำให้ฉันต้องมาอยู่ ณ จุดนี้
อ่ะ ซีนสินะ
แล้วเจอกันตอนเปิดเทอม โอเคครับ จุดที่ฉันซึ่งเป็นผู้หญิงแต่ต้องเข้าไปอยู่ในโรงเรียนชายล้วน เมื่อฉันต้องอยู่โรงเรียนชายล้วน อ่ะ รู้สึกเหนื่อยชะมัดเลยแฮะ สุดท้ายฉันก็ต้องย้ายโรงเรียนจริงๆหรือนี่ ฮ่า จะคิดเหตุผลไปบอกพ่อกับแม่ยังไงดีล่ะเรา โอ๊ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ
อ่ะฮะ
บ้าเอ๊ย น่าอายชะมัดเลย เมื่อกี้เหมือนหมอนั่นจะพูดค่ะ แต่หมอนั่น
แต่หมอนั่น ผู้ชายไม่ใช่เหรอวะ หูฝาดมั้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป